สวัสดีค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากทำอะไรแล้วยึกยึกยักยักนะคะ จะทำดีไม่ทำดี อุ๊ยไม่ทำดีกว่านะคะ สุดท้ายก็ไม่ทำดีกว่านะคะ บอกเลยว่าวันนี้คุณโชคดีมากที่ได้มาฟังคลิปนี้นะคะ เพราะว่าปุ๋ยจะบอกเลยว่า ความกล้าหาญเป็น ข้อดีของมนุษย์ เอ๊ะ คืออะไรนะคะ เราต้องพูดถึงกันก่อนเลยว่ารู้ไหมว่าจริงๆแล้วนะคะ ถ้าพูดถึงเทวดาเราคงจะรู้สึกถึงความวิเศษวิโสเนาะ เทวดาเนี่ยเขามีข้อดีก็คือ อยู่3ประการนะคะ อันนี้เนี่ยปุ๋ยไม่ได้พูดคิดเอาเองนะคะ เอามาจากพระไตรปิฎกเลยนะคะ บอกเอาไว้ว่าข้อที่1คือเทวดามีข้อดีก็คือ1สุขทิพย์นะคะ2วรรณทิพย์นะคะ3อายุทิพย์นะคะ แต่รู้ไหมว่า สุคติของเทวดานั้นคืออะไร สุคติคืออะไรนะคะ ก็คือแบบว่าที่ที่เขาอยากจะไปนะคะ ที่ที่ชอบนะคะ เพราะฉะนั้นที่ที่ชอบของเทวดาคืออะไร คือการได้เกิดเป็นมนุษย์นะคะ เพราะว่ามนุษย์มีอะไรนะคะ มนุษย์มีข้อดีเหมือนกันนะคะ มีข้อดี3อย่างเหมือนกันนะคะ ข้อที่1คือสติค่ะ ข้อที่2คือความกล้าหาญ ข้อที่3คือการประพฤติพรหมจรรย์โดยชอบนะคะ ก็คือเป็นการประพฤติ พรหมจรรย์อันงามนั่นเอง ถ้าแต่วันนี้นะคะ เราเน้นที่ความกล้าหาญนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ความกล้าหาญนะคะ เป็นข้อดีของมนุษย์ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ใครที่อยากจะทำอะไรแล้วยึกยักโลลักโลเลนะคะ ขอให้รู้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์นะคะ เกิดมาพร้อมกับความกล้าหาญซึ่งเป็นข้อดีอยู่แล้วนะคะ เทวดาก็ยังอิจฉา เทวดาก็ยังอยากได้ คุณลองสังเกตไหมว่าเวลาที่คุณอยากทำอะไรสักอย่างคุณแบบอยากทำ ถ้าคุณลองสตินะคะ ลองตั้งสติดีๆ คุณจะรู้เลยว่ามันมีความปรารถนา มันมีความกล้าหาญตรงนั้นอยู่ แต่เราถูก ความจริง เอ้ย เราไม่ได้ถูกความจริง เราถูกนะคะ เครื่องล่อลวงนะคะ เครื่องเขาเรียกว่าเป็นเครื่องล่อลวง เป็นมายาเครื่องล่อลวงนะคะ ที่ฉุดรั้งเราไว้นั่นก็คือ สังเกตไหม พอเราแบบกล้าหาญแล้วมันก็จะมีความคิดนะคะ สิ่งที่เราความคิดปรุงแต่งต่างๆมากมายเลยที่เราพูดขึ้นมาความคิดแบบ เฮ้ย ถ้าเราทำแบบนั้นมันจะดีไหม แบบเขาจะว่าเราหรือเปล่า เขาจะมองเราเป็นยังไงนะคะ จนสุดท้ายนะคะ เราคิดไปคิดมา ล้มเลิกละไม่ทำดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ใครนะคะ ท่านใดนะคะ ที่ปรารถนาจะทำสิ่งใดแล้วไตร่ตรองแล้วว่าสิ่งนั้นที่คุณอยากจะทำนะคะ มันดี มันเกิดประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นทำแล้วนะคะ ไม่เบียดเบียน ไม่ทำร้ายใครนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทำเลยค่ะ ทำตั้งแต่วันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ